วาจาสงบ มันก็มาจากจิตสงบ จิตบ่สงบกายมันก็บ่สงบ วาจามันก็บ่สงบ วาจาบ่สงบ มันก็แสดงออกไปในทางที่บ่ดี เพราะว่ามันเป็นต้นเหตุมาจาก ตัวของจิต มันว่าสิ่งทั้งหลายมันเกิดจากเหตุนั้น จิตบ่ดีใจบ่ดี มันก็เลยเกิดอารมณ์ ทำให้สังขารปรุงแต่งได้ แต่งจิตแต่งใจ ให้ผิดไปจาก ความดีนะ ทั้งที่เป็นคนสวยคนงาม เป็นคนดีอยู่บัดถ้ามัน เกิดขึ้นมาแล้วมันสิแต่งให้เฮาไปตามอารมณ์ ฉะนั้นผู้ฝึกจิตจึงเป็นผู้แต่งจิตจิต ถูกฝึกฝนอบรมแล้วจิตก็สิให้ความดีให้ความสุข เพิ่นเรียกว่าศีลให้ความสุข ศีลให้โภคะสมบัติศีลให้ความพ้นทุกข์ คนเฮาก็สิต้องการนี่หยังต้องการอยากพ้นจากความทุกข์นั่น มีทรัพย์ภายในภายนอกก็คือกันเบิดเนี่ยแต่ว่าทรัพย์ภายนอก ว่ามันบ่มีค่ามันก็มีค่าอยู่คือกัน มันบ่มีมันก็ เฮาก็ไปบ่ได้ ก็ต้องอาศัยของอย่างสั่นเป็นอยู่ยั่งชีพให้เป็นไป สิไปวัดก็ต้องอาศัยทรัพย์ภายนอก เป็นตัวหนุน สมัยสมัยนี้ มันบ่มี ยวดยานพาหนะบ่มีรถมีลามันก็ไปยาก ฉะนั้นปัจจัยสี่ เงินทอง เพิ่นว่าเป็นแก้วสารพัดนึก ก็สิพาให้เฮาไป ไสก็ได้บัดสิเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าผู้มีธรรมก็เพิ่นก็เฮ็ดแต่ความดีดอก ผู้บ่มีธรรมมันก็เฮ็ดแต่ความชั่วเนี่ย นี่แหละเพิ่นว่ามันเกิดมาจากใจ ใจดี ผู้อยู่นำก็ดีเด้ ผัวใจดีเมียก็ดีนำ ผัวเมียพ่อแม่ดีแล้ว ลูกเต้าเขาก็ดีไปนำ มันเป็นแนวที่ตกแต่งให้ จิตให้ใจของ คนดีอย่างหน่อยสูงขึ้นไปก็จะเป็นผู้เหนือดี เป็นอริยบุคคล เป็นฮอดพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ คือยังเฮาได้เห็นมาได้กราบได้ไหวมันจะเพิ่นสินิพพานไปโดนปานใดก็ตาม เฮาก็ระลึกถึงเพิ่นเฮาก็ยัง มีความสุขใจ เนี่ยอำนาจของพระพุทธเจ้ามันสูง มีกำลังหลายเพิ่นจัง เพิ่นจะว่าคันเป็นทุกข์ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเพิ่นให้นึกถึงเล่า ตถาคต คันระลึกถึงแล้ว จิตใจมันสิ หมู่ภาษาของธรรมหมู่ภาษาของใจ มันเป็นของของใจเป็นที่พึ่งของจิตใจนี่ พระพุทธเจ้าน่ะแม้นว่าสิเห็นบ่เห็นก็สร้างเหรออยู่นี่ แต่ว่าหากเป็นที่พึ่งของใจ บ่ว่าสิทุกตัวคนตัวสัตว์ที่ต้องการจังซี่ ต้องการที่พึ่งต้องการความสุขความเจริญ บ่ต้องการความเสื่อมความวิบัติหายนะ ฉะนั้นผู้ฝึกจิตจึงเป็นมนุษย์ เป็นผู้จิตเป็นผู้ใจสูงสูงเพราะมีศีลมีธรรมเนี่ยสูงเพราะจิตได้ถูกฝึกฝนอบรมโดยดี เพราะฉะนั้นว่าศีลให้ความปกติจิต แต่พอจิตเท่า มีความสงบ มีความสงบ จิตก็ยกตัวของเจ้าของ ขึ้นไปสู่ สภาวะที่มันเป็นบ่เป็นทุกข์นะ เพิ่นเรียกว่าเป็นธรรมที่นำทุกข์ออกจากจิตใจ ว่าทุกข์เด้พากันฝึกเอา เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก มาอย่างนี้ก็พอได้เคยได้เฮ็ดได้ทำมานี่ ได้ให้ทานได้ปฏิบัติศีล เนี่ย ได้ปฏิบัติจิตตภาวนา บุญมีที่หาจังมาพ้อพระพุทธเจ้า เกิดมากับบ่พ้อเพิ่นน่ะบ่ฮู้จักวัดบ่ฮู้จักกินจักทานบ่ฮู้จักบาปจักบุญ นั่นน่ะคนบ่มีหยังเนี่ย มันเป็นจังซี่ ส่วนนี้น่ะมันมีหลาย ส่วนผู้ที่ฮู้ถึงหลักของสภาวะของธรรมะจริงๆได้เคยเฮ็ดเคยทำมาเนี่ยมันสิระลึกได้นะ มันสิเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นหยังก็สร้างแล้วเขาสิระลึกได้ของเขา โอ้ยบัก อันนี้เป็นบัก เอี่ยง ว่าบักหินบ่ หิน ว่าอย่างว่าขี้พยาธิ ไม่หมาเฮา คนเกิดขึ้นมาบ่คือกันเด้ โอ้ย เกิดมันเข้ามาใส่ในชัว มันเป็นนางไอ้หมาเฮาเอ้ยหันไหมลูกอิทธิบาทนะ มันแล่นมาอย่างกับมันบ่เข้ามา หมาบ่จะคว่ำคนบ่จะคว่ำนั่นนี่ล่ะ มันคือชีราก็หมามันก็บ่เป็นทากันเลย ภาวนามันจังรู้จักได้ว่าชีวิตมันมีค่า เป็นหยังก็สร้างได้มันบ่มีประโยชน์สำหรับชีวิตเด้ จะเป็นข้าศึกของชีวิตทั้งนั้น เรื่องของลาภของยศของ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์มันนี่มันเป็นแต่แนวบังเบียดทำลายจิตใจ เห็นจังซี่ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นจังบอกได้เด้ แต่ก็บำเพ็ญเฮ็ดมากคือกันกับหมู่เฮาหลายภพหลายชาติมันว่าสิมาเฮ็ด นั่งกจอข้าวเดียวมันสิเป็นนี่ เฮ็ดยากกว่านี้นี่คือยังผู้เว้านี่ก็ได้เฮ็ดมาแล้ว ก็คือบ่กลับไปหาโลกอีกแล้วนะ ก็ดีอยู่เดะแต่พอได้มาเว้าให้หมู่ฟัง ผู้ใดเห็นนำก็เป็นผู้มีบุญนะ ผู้ใดบ่เห็นนำมันก็แล้วโลดนะที่สิช่วยได้ คนไข้บ่รับยาไหมหมอเขาสิซอยจังได นี่แหละประเภทนี้แหละมันมีหลายอยู่ในโลกนี้ ประเภทที่เกิดมาชีวิตไร้สาระนะ บุรุษสตรีเปล่านะ มันบ่เป็นคนมันเป็นสัตว์สัตว์มนุษย์ มันจึงสมมติไว้มนุษย์ คือสัตว์นรกมนุษย์สเนริยโก โอ้ยจะมันแม่นเลย เอาพี่หน้าเบิ่งอย่างเฮ็ดจิตให้มันเปลี่ยนเบิ่ง มันก็สิยอมรับธรรมะดอกจิตคันมันบ่เป็นมันบ่ยอมรับเด้ มันก็ขึงอยู่จังซั่นน่ะคือแมวตกลางนี่น่ะขึงจึ้งอยู่จังซั่นน่ะ เขาให้เป็นหยังเขาก็ตัวเฉยๆอันนี้ จังได๋ก็ บ่เที่ยงน่ะว่าเป็นอนิจจังน่ะ ถ้าก็ไล่ขาออกละ สมมุติเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่กันเนี่ย เป็นกำนันนี่กัน สมมติไม่ผู้ไรนี่แต่สมมติให้เป็นพระเท่านี้ มันเป็นพระแล้วไม่ถึงแต่ผู้หักผู้หอมดอก มือบ่อยากบ่ถูกบ่อยาก เฮ็ดแต่นี่สิเฮ็ดเพื่อที่ให้เป็นพระที่ให้เป็นคือพระพุทธเจ้าให้เป็นที่เพิ่ง ที่พึ่งอื่นก็บ่มี จักสิเพิ่งหยังแล้ว เพิ่นบ่สอนให้เพิ่งผู้อื่นนี่แหละพระพุทธองค์เพิ่นตนเป็นที่พึ่งของตนเท่านี้ พุทธภาษิตพุทธพจน์ก็ยังว่าอัตตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย บุคคลอื่นไผสิเพิ่งได้บ่มีดอก จะได้หวังสิได้เพิ่งแต่ผู้อื่นนะก็เขาตายกันเฮาก็ตาย เขาก็ตายป่าเฮา นี่เป็นที่เดี๋ยวมันอยู่นำกันกอดไว้กับว่าพังนี่ ว่ามันอยู่กับของตายเนี่ย ผู้ใดว่ามีก็ดีแล้ว บ่มีลูกบ่มีผัวบ่มีเมียนั่นแหละคนดี คนบ่มีธุระภาระอหย่างลำบากมากมายกายกอง มีมันดอกยากเลย เสือกผูกข้อปอผูกศอกปอกสุดตีน เสือกสามเส้นนี่แล้วมันมาผูกข้อคนยืน ลูกก็ผูกข้อผัวผัวก็ผูกข้อเมียอยู่เนี่ย เมียก็ผูกข้อผัว พ่อก็ผูกข้อลูกลูกก็ผูกข้อพ่ออยู่หั่นน่ะ จึงว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นไปเพิ่น เฮ็ดมาพอแห้งอะไรหั่นเพิ่นคิดจนพอแห้งแล้วมัน จนหู้ตั้งแต่อายุ7 ขวบพุ่นนะ ได้สมาธิปฐมฌาน วันนี้เพิ่นก็ ที่หน้ามาอยู่องสั้นแล้วอยู่ได้คอดอายุ29 ปีก็ไปละ อยู่บ่ได้เลยนะ พูดถึงความจริง เมื่อนั้นก็หนีเมื่อนั้นแหละ ที่เอาหยังก็บ่มีน่าจะเอาได้ ก็ไปสร้างบางลูกบางเมียจะได้เห็นสิปลุกเขาสิสร้างเขาก็ย่านเขาไปนั่ง มันไผสิยอมนะเนี่ยเมียเขาก็บ่ยอมไปผัวไปเด้ บ่ลักหนีไปบ่ได้เด้ อันนี้หมู่เฮาก็คือกันนะ มีทางว่าสิขึ้นสิลักหนีมีตั้งแต่ย่านเขาลักหนีจากอันผู้เมียก็ได้ผู้ผัวก็ดี ดีบ่ดีเมียกับพ่อบ่เป็นทำนี้หั่น ตกนรกทั้งดิบพร้อม ได้บักหนึ่งก็บ่แล้วยังบักสองได้อีหนึ่งก็บ่แล้วยังอีสองนั่น อีสามอีสี่พอปานนั้นแหละนี่คือคนโลเลโลภมาก ที่ไปตกนรกก็ย้อนนั่นสิแหล้ว ย้อนหลงน้ำกิเลสกันยังไง กิเลสเป็นหยังก็อันนี้แหล้วหยาบกว่าหมู่ที่สุดเลย คนมันต้องโมโหทีนี้มันมีธรรม แต่แล้วพุทธองค์เพิ่นก็ให้พูดถึงความจริงใช่แล้วมันก็เป็นธรรม มีศีลมีธรรมก็ต่างคนต่างเฮ็ดต่างสร้างบุญวาสนาบารมี ดึงกันแก้กันจูงกันคือพระพุทธองค์กับครูบารมีของเพิ่น ก็ยังสั่นเนี่ยส่วนใหญ่มันมีครูบารมีเนี่ย มีแต่ครูปรปักษ์เลย มีแต่ครูศัตรู เผลอก็บ่ได้แต่ผู้เมีย อันนี้ไปหาเหรียญทางไม่น่ะผัวคือกันเผลอก็บ่ได้ไปเอาอีไม่อีกล่ะ นี่มันคือใจของพวกบ่มีศีลมีธรรมมันเป็นสัตว์ เบิ่งจังซี่ก็ฮู้ได้ง่ายๆนี่ บ่มีธรรมก็บ่มีหิริโอตตัปปะมันบ่มีความละอายแก่ใจเทวธรรมบ่เกิดขึ้นอยู่กับใจตายแล้วก็ตกนรกซั่น บ่ตกจังได๋มันแต่บ่ทันตายมันก็ตกเลยนะ ธรรมที่เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมมันบ่ มีหิริโอตตัปปะบ่มีอย่างอาย นั่นแหละคือกิเลส มันต้มคนนี้ให้ตกนรก ฉะนั้นพระองค์มันยังเสียสละของ นิดๆน้อยๆไป เพิ่นบ่ได้ว่าของมีค่าอย่างสำหรับเพิ่นนี่ล่ะของนิดๆน้อยๆแล้วนะเพื่อจะทำประโยชน์ใหญ่เลย นั่นแหละมันก็บ่หนีจากความพยายามเด้ หมู่เฮาคือกัน ผู้เว้าอยู่นี่คือกันเด้ บ่สิมาบ้าๆบอๆแบบว่าบ่มีศรัทธาเด้ มานี่คือ ที่ทวนวัตถุแนวนี่พินิจพิจารณาเบิ่งแล้วโลกอยู่จังซี่ล่ะ อยู่ซ้ำนี่ผู้ใดสิเอาหยังก็บ่มีแนวใด คิดเบิ่งแล้วมันจะไปความคิดนี่มันสิเหนือคนเลย เขาว่าท่านบ่มาจังซี่ดิ ว่าเสียดายว่าอะไรตายอยากนี่ นั่นนะทั้งที่ก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากบ่ได้อึดบ่ได้อยาก มันทั้งเป็นไปจังซี่เพิ่นเอิ้นว่าบุญวาสนาบารมีสั่งสมมาแล้ว มันก็เป็นบุญของเจ้าของ มันคับมันแคบมันตีบมันตันไปดิ จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญบ่เป็นศีลเป็นธรรม บ่มีธรรมเป็นเครื่องนำออกมีแต่หักมีแต่สั่งอยู่ซั่นแหละมีแต่โลภมีแต่หลง มันทุกข์แท้เด้ หาข้าเฮามาเฮ็ดแล้วมันบ่ทุกข์ขั้นนี่บาดนี่ธรรมเพราะว่าเป็นสิ่งนำทุกข์ออกมันแม่นอีหลีเด้เฮาเฮ็ดแหน่เฮ็ดให้มันถึงแหน่ ไม่สิสักแต่ว่าอะไรคันออกพรรษาแล้วพันหนีหมด ออกไปเบิด ที่ขาผู้ใดมาสอนนี่คันว่ามันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติพระอริยเจ้าพระอรหันต์เพิ่นมันเว้าบ่ได้แนวจังซี่ พระขี่กระตือคือยังอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองมันก็ซ้ำกันน่ะกับเฮากับตัวก็เฮาอีกนะ นี่บ่แม่นตำหนิเด้ เราความจริงให้ฟังจังซี่มันเถอะไป สิมีบุญให้จังได๋หั่นเนี่ยก็ยังเฒ่านึงอยู่บ้านหนองพอกเคยได้เว้าให้ฟังกันนะ ไปถามเราได้แล้วยังจำได้อยู่ เราภาวนานอนไปแล้วก็ฝัน เป็นความจริงนี่ มานี่ก็ คือยังอยู่ของตั้ง โต๊ะใส่บาตรอยู่ซั่นนะ ยามมื้อเช้าฝันมานี่ก็เห็นหลวงพ่อไปก็หมู่ 6-7 องค์ ปีนั้นมี 6-7 องค์ 8 องค์นี่แหละ ในพรรษาเนี่ยบ่เป็นนอกพรรษา 6-7 องค์ 8 องค์ปี ใส่บาตร มานี่ก็คอยแล้วก็เห็นตั้งแต่หมามาบาด หมามาขอกิน เห็นตัวหนึ่งก็มี3 ตัวก็มี 6-7 ตัวก็มี เย้าก็จะมามีแต่หมาแต่มือนี่ เคยบ่มีพระมาแล้วว่า เราถ่าดวนไหนเราก็เลย สะดุ้งขึ้นตื่นขึ้นมา แล่นมาหาหลวงพ่อพี่ละ หลวงพ่อก็เลยว่าเรื่องเทวทูตสูตรให้ฟัง ในพระไตรปิฎกนั่นพระทุศีลนี่มันสิเป็นหมาเนี่ย นี่มันหายากเลยที่พระมีศีลนั่นนะ มันหลายแต่พระทุศีลนี่ นี่ทำเป็นสี่ว่าฟังเป็นสี่ ว่าเป็นพระเป็นขึ้นมาได้เนี่ยมันบ่เป็นของว่าสิมา อยู่เชื่อมันสิเป็นที่บวชมาแข็งหัวโล้นโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองเนี่ยสิไปหา อยู่ซ้ำแบบบ่ปฏิบัติมันบ่เป็น มันก็คือมันกับไทบ้านถ้าพ่อเขาเอิ้นพระบ้านเนี่ย เขาเล่นเลขเล่นเบอร์เล่นหวยเขา เฮ็ดอีหยังการพนันขันแข่งกิน ดิบกินได้กินเข่าเนี่ยมือ เวลาวิกาลมันก็พากันเฮ็ดอยู่จังซั่นนะ ก็ซ้ำมันกับไทบ้านสิไปเอาอย่างนั้นบ่นะ เนี่ยคันว่ามีพระ มันก็ได้ตั้งแต่ว่าทำสักแต่ว่าเฮ็ดซื่อๆมันบ่มีที่บุญ พอเขาบ่มีบุญใส่เฮามันไปไข่แล้วมันก็ซ้ำเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ มันก็ได้เท่านั้นแต่หากยังไข่จังน้อย เราก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋เนาะหั่นนี่เขาน้อยคือยังสิได้ใส่บาตรบัดนี้สิใส่แต่หลวงพ่อเท่านั้นบาดนี้ ไม่จะเคยเลี้ยงหมาจะบอกว่า เคยยังเนี่ยยังเฮียนมีหลายตัวอยู่แล้วว่านั่นละ ใส่รถแล้วซั่นน่ะ นี่ว่าให้ฟังเนี่ย มันยกตนไปหาคมหมู่เนี่ย ความจริงมันเป็นจังซี่ธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนจังซี่ ว่าปฏิบัติเพิ่นก็ พวกอรัชชีพวกบ่มียางอาย มียางอายก็หมายถึงบ่มีธรรมะ บ่ฝึกมันสิมีจังได๋หิริโอตตัปปะธรรม หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป มันสิมีได้จังได๋ เพราะฉะนั้นมันสิมีฮอดลูกฮอดเมียบ่คั่นเนาะนี่ซั่นแหละ คนผิดศีลจับต้องรูปวิญญาเงินทองทำนี่ก็ตกนรกก็เด้คั่น พูดปดหมดเท็จ หลอกเจ้าของบ่แล้วไปหลอกผู้อื่นนะ เฮ็ดจังได๋ นี่ยังว่าหมู่เฮาก็จะสิหลอกเจ้าของ ต้องเฮ็ดหยังให้มันเป็นจริงขึ้นมา ถ้าจังสิรู้จักทางไปสู่ความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าเฮ็ดจังซี่ อันนี้ความหมายมันวันศีลวันพระเนี่ย เพิ่นให้เดือนละสอง เดือนละเท่าไหร่ ที่สองเป็นแปดสี่สี่16 16มื้อนึง เพิ่นให้ศีลน้อยศีลใหญ่ซั่น เฮาก็มาได้ซะจัก8มื้อเดียวก็พอแล้ว เดือนนึง ก็ซ้ำมาเฮาอยากเป็นฆราวาสญาติโยมคอยเฮ็ดไปมันก็สิเป็นนี่บัด คันเป็นแล้วมันก็มาจังซี่แหละฮอดวันศีลมันก็อยากมา ศีลวันพระเคลื่อนก็ฮอดใส่บาตรเคยได้ใส่ก็มันสิอดได้หรือ มันก็อยากใส่นั่นละบุญน่ะนะ มันพาให้เฮาติดใจแล้วเด้หั่น เฮ็ดบุญมันได้บุญจังซั่น เมื่อก็ไปถึงที่ในภาวนามันแห่งสิรู้จักคักแล้วนรกมันมีอยู่ดิ สวรรค์ก็มีอยู่อย่างนี้บ่ได้ตั๋วคนที่พระพุทธเจ้า เพิ่นสิตั๋วเฮ็ดหยังเพิ่นไปมาเบิดล่ะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์คือกันเนี่ย มันบ่เห็นเลยซุ่มพระอรหันต์แล้ว พระอรหันต์เพิ่นเห็นนี่ มันมีอีหลีของจริงว่ามันตั๋วว่ามันสมมุติ แม่นนี่แหละหมู่เฮามันก็โลกสมมุติแหละ แต่ว่าจิตที่มันเป็นอริยะบ่ได้สมมุตินี่แหละมันเหนือโลกแหละ มันยังมันสิบ่เห็น คนตาดีมันบ่คนตาบอดเด้ ฉะนั้นมันจังให้เชื่อพระพุทธเจ้าผู้ตาดีเพิ่นจูงเฮาตาบอดอย่าดิ้น อย่าดันว่าเจ้าของเห็นหุงอย่าดันว่าเจ้าของเก่งกว่าเพิ่น เฮาต้องพยายามปฏิบัติ เดินตามเพิ่นเจริญ ลอยตามพายุคนระบาดไปนั่นเพิ่นนี่นะ นี่ความจริงมันมีเยอะมือนึงเฮาสิฮู้จักว่าเราเป็นคนมีบุญ ฮอดยามสิฮู้นี่เจ้าสิเฮ็ดไปบ่เฮ็ดไปก็ทางนี่เจ้าสิฮู้โลดจังนี้ เจ้าบ่ได้เฮ็ดเจ้าก็มีบาปแล้วตกนรกแล้วก้มหน้าให้ไปสู่อเวจี จังซั่นแหละบ่ได้เฮ็ด บ่ได้กินบ่ได้ทานเนี่ย ถ้าบ่ได้ทานมันจะได้กินจังไดล่ะ ท่านคนก็ทอกันเบิดท่านตัว ผู้รวยก็มีผู้จนก็มีนี่ขอทานก็มี เศรษฐีขาบ่ดีเฮ็ดจังได๋ก็บ่เบิดก็บ่อึดบ่อยากนะ นั่นน่ะถ้าเฮามีชีวิตอยู่ พวกเข้าค้นขวยตั้งต้นชีวิตของเฮาซะปีนี้มื้อนี้เฮ็ดมื้อก็เฮ็ดต่ออีก หาเฮ็ดให้ทาน ขอปฏิบัตินี่ทานศีล นี่เท่านี้นี่มันสิเฮ็ดให้ภาวนาได้ แต่ว่าให้คบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่จังสิรู้จักภาวนาดิ อันนี้ไปคบซุ่มเขาว่าปฏิบัติเขาว่าภาวนาเป็นเขาก็บ่รู้จักเฮ็ดแล้วเขาก็สอนเฮาบ่ได้ มันก็มีตั้งแต่สิหลอกเฮาเท่านั้นแต่มีจังซั่นเนี่ย หลอกเจ้าของแล้วบ่แล้วก็หลอกผู้อื่นอีก โยมซั่นเนี่ย เป็นจังซี่ละเต็มโลกเต็มสงสาร ไม่ว่าอยากให้ไป เบิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาห้อมกันเฮาก็เบิ่งเอา ไปมื้อนี้ถึงสิบ่มีธรรมะสิมาเว้าให้ฟังก็ช่าง เพิ่นบ่เคยได้เว้าเรื่องธรรมะนี่ไปประชุมกันมื้อนี้ก็เว้าเรื่องของ ความเป็นอยู่ของหมู่ของคณะ สามัคคีปองดองเป็นปึกแผ่นแน่นหนาก็มีแค่นี้แหละ ก็ไปชุมนุมกันจังซี่ก็หรือไปประชุมกันเนี่ยก็ดีมันเป็นการร่วมพลังของหมู่เฮา ว่าพุทธเจ้ายังมีอยู่ศาสนามีอยู่ จังซี่นะอีหลีลึกซึ้งอีจริงนี่คือฝึกจิตใจให้มีความสงบเป็นหนึ่งนี่ เป็นอธิจิตก็เป็นอธิศีลอธิปัญญาเท่านั้นตัว เนี่ยมันก็มีอยู่นี่แหละมรรคผลสวรรค์นิพพานแต่เป็นยังสิว่ามี เห็นเยอะๆน้ำเจ้าของนี่จ๊ะๆอยู่แล้วว่าต้องไปถามไหม นอกจากมันสิมืดเท่านั้นมันจังบ่เห็นถ้ามันแจ้งที่ไหนก็ต้องเห็นน่ะมีหยังก็ต้องเห็น มันอยู่ในที่มืดที่ไหนก็บ่เห็น ของดีไปแล้วมันก็บ่เห็นน้ำเพิ่นเนี่ย ก็ยังว่ามันมืดมันบอด มันบ่บอดอยู่ในที่มืดมันก็บ่เห็นหยังนี่ มันบ่คือยมแจ้งนั่นแหละเป็นจังซั่น นี่ธรรมะเป็นของของเฮาโดยเฉพาะสุดใจ ให้มันให้มันเสียสละ ให้เขาเฮาที่ได้ปุ๊บให้ตอบนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีอยู่ในโลกเลย ท่านคนสิทุกข์สิมีต่างกันบ่คะเนาะ นั่งอยู่ซื่อมันก็มาดินี่ สิได้มันสิยาก กันเนี่ย นั่นน่ะเพื่อว่าบุญส่งผล เห็นว่าหนังสือพิมพ์เขาก็ยัง ล่องเงินเนี่ย ภาษาเราเป็นคู่สิตัว ทีนี้อย่างนั้นถือลอตเตอรี่ไปเจ้าว่าจักล้าน เพราะอีหยังคำว่ามันเพราะบุญเนี่ยมันชาตินี้มันบ่ได้เฮ็ดกระซ้างแต่ว่าชาติตะกี้มันเฮ็ดอยู่ นั่นแหละสิคือพ่อบุญว่าบุญละหานี่บาท คือบ่พ่อบุญมันก็จิบหายไปไว้นะมีเท่าใดมันก็บ่ยั่งเด้ ไฟมันไหม้มันเผาได้บาปมันเผา มัน10 ล้านเท่าเดียวทันทีมันไปเรียนบวก 2-3 เที่ยก็เบิดละเรียนไพ่เรียนไฮโล บ่ยากเรื่องบาปมันเผาทรัพย์ บาปมันเผาบุญเพราะว่าบุญมันหน่อย น้ำมันน้อยกว่าไฟมันไม่สิสู้ได้ มันเผาได้เด้คันมันน้ำน้อย ไฟหลายมันก็ ไหม้น้ำได้นะ ในคันน้ำหลายมันก็ดับไฟ นั่นนี่ท่านเนี่ย เอาวันนี้ทำวัดยังไงพระทำวัด มาทำหลายแล้ววันนี้ไปภาวนาผู้ที่อยู่วัดก็อยู่ วันศีลก็อยู่เนี่ยตัวมื้อนี้วัน8 ค่ำมันบ่ล่ะ ฮะ8 ค่ำบ่นี่ ฮะ15ว่ะโอ้ยสัมภาษณ์ได้ลงอุโบสถเลยไหม ถามตาขาเบิ่งถ้าถึงจักวัน8 ค่ำ 10 ค่ำว่าซั่นเนาะ ใครอยู่แต่ว่าตาขา เพราะได้แค้นผ้าเขาให้ฉัน ต้องหัดบ่อยู่ต้องหัดเยอะเท่ากับยากขึ้นละ ถ้าว่ายากแบบว่าสูงเลย นะเตรียมมานี่สิพระธรรมวัดใช่ไหม มาบ่ได้ไปถ่าย บ่ได้ บ่เบิดแต่ผู้ว่ามา ครับ